สาวๆทุกท่าน ถ้าอยากได้ผู้ชายในฝันแนะนำให้ไปนอนนะครับผม เอาละครับมาแล้ว เสียงปรบมือไปไหนขอเสียงหน่อยขอเสียง
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีน่าตกฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี และพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้สี เสียบหูให้ตั้งหลายหนก็เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นมาตีสี่แม่ เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง
ไปเลยลูกไปหากรรมการลูกไปเร็ว อย่าลืมไปเต้นให้กรรมการดูนะครับเดี๋ยวจะ เสียคะแนนแบบ ระยะประชิด เป็นการโชว์ระยะใกล้
ตีห้าไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่า ตี เพียงมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวันถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บก็หมุกหมับหนุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสินี่แม่ เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง
จัดเต็มไปเลย โชว์หนักๆเต้นเน้นๆ เสียงดีลีลาเด็ดเต้นเลิศ
ตีห้าไม่ถึงก็จวนที่ทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิบกระซิบน่ารักน่า เพียงมาออดออซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วันวันถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บเอาหมุกหนักหยุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาสินี่แม่เสียดายจังเฮ้ยเสียดายจัง
หมายเลข3ออนชนาค่ะ
เชิญครับคุณครูปิ๋มครับปิ๋มซีโฟ
ก็อายุก็จะขึ้นมาจากเมื่อสักครู่7 ขวบตอนนี้เป็น9 ขวบแล้วพอดีก็จะพัฒนาการก็จะเพิ่มขึ้นเป็นลำดับนะคะ จะบอกว่าสิ่งที่หนูมาทำเมื่อสักครู่นี้ถูกทางแล้วถูกต้องแล้วมีการ entertain คนดูสื่อสารกับคนดูมากขึ้นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะลูกเนาะเราจะต้องเพิ่มเติมตรงที่ คนดูไม่ได้อยู่เฉพาะ3คนที่เป็นกรรมการนี้ คนดูมีเยอะมาก เพราะฉะนั้นหนูต้อง ดูแลทั่วถึง เพราะฉะนั้นหนูต้องแบบว่า สื่อสารกับทุกคนที่อยู่ที่นี่ ไม่เฉพาะ3คนนี้เท่านั้น เพิ่มเติมนิดเดียวเท่านั้นเอง โชคดีค่ะ
คุณครูปิ๋มค่ะ
ออนชนากุดนันนะครับอายุแค่9 ปี
จ้าสวัสดีหนูออนชนานะครับ คือจริงๆแล้วเพลงผู้ชายในฝันเป็นเพลงของคุณพุ่มพวง หนูต้นทุนของเสียงเป็นเสียงลูกทุ่งแล้ว ถือว่าถูกต้องนะลูกนะ แล้ววิธีการร้องหนูเป็นคนประสาทหูดี ดนตรีขึ้นเสียงไหนหนูก็ร้องเสียงนั้น ตรงกับเสียงดนตรีไม่มีผิดเพี้ยนนี่ถือว่า เขาเรียกว่าเป็นความสามารถพิเศษเลย เด็กๆรุ่นนี้บางคนดนตรีขึ้นอย่างแล้วเสียงร้องไปอย่าง คนละคีย์กันนี่ไม่ถูกต้องแต่ถึงหนูว่าหนูเก่งนะฉัน ฝึกอีกนิดหน่อยก็คือ ปั้นคำให้มันชัดขึ้นอีกนิดหนึ่งแต่อย่างว่าแหละเราอายุแค่9 ขวบก็ยังไม่เท่าไหร่นะแต่หนูอนาคตดีนะเก่งแล้วล่ะขอให้โชคดีจ้ะ
คุณอาจารย์แดนค่ะ
เชิญครับคุณซุนเจียฮวงครับผม ท่านผู้บริหารท่านหนึ่งครับ
ร้องเสียงดีนะคะ แล้วก็การเต้นก็ดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ผ่านไปแล้วนะคะหมายเลข3ออนชนะกุดนันนั่นเองค่ะ9 ขวบ